สวัสดีครับทุกๆคน <laughs> วันนี้วันนี้ มาดู lottery นะครับที่สำนักงาน สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หรือศูนย์การค้า ตลาดไทยนะครับ มาเบิ่งพี่น้องนะว่าเหรียญตัวไหนเนี่ย ดูนะ อันนี้คือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ผมมาซื้อ lottery เด้อพี่น้อง เดี๋ยวอาจารย์เล่นตัวไหนเดี๋ยวจะปล่อยให้ดูนะครับ เพิ่งจะเสร็จมาตั้งแต่เช้า ใครอยากได้มั่งใครอยากได้มั่งใครอยากเห็นมั่ง นะครับ แค่เด้อพี่น้องเด้อ อยากเห็น นะ เอาเน้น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  วันนี้มาเอาที่ตลาด ศูนย์เขาเรียกว่าอะไรศูนย์การค้า ฉลากไทย ศูนย์การค้าฉลากไทย รับรองอ่านพี่น้องเอ้ยขนาดอยู่หมองมันแท้ๆ แพง <laughs> แพงอัศจรรย์ เอาเข้าไปได้รถก่อนเด้อ อืม อืม รถมาเจ้ามาแหวนนั่งในรถกันก่อน จะได้เห็นกันเด้อ มันเขาไม่ให้ถ่ายภาพใดๆในนั้นไม่ได้มันก็เลย ท่านจะไปไหนอ่ะ
ไม่หรอก
พิมพ์รัฐบาลได้พี่น้อง อ๋อ มันมันใส่อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยโอ้ทำไมได้น้อยแท้นึกว่าเราซื้อเป็นสิบสิบชุด รัฐบาลนะพี่น้องรัฐบาลเออ มันมาอยู่นี่นะอยู่ส่งในกระเป๋ากางเกงกระเป๋าตังค์ เดี๋ยวผมว่าผมใส่กระเป๋าหรือเปล่า ไอ้ใบตัวนี้ไหมเพียง
แพง
นะเดี๋ยวจะบอกที่มาที่ไป มันโคตรฝันนะครับเป็นเลขฝันฝันอยู่สามหมื่นสามคืน
แพงเรื่องนี้อืม
เลขตัวเดียวเนี่ย นะเดี๋ยวเลขตัวเดียวเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวรัฐบาลด้วยพี่น้องรัฐบาล เดี๋ยวจะจัดเรียงให้ก่อนว่าตัวไหนเนาะ ผมว่าผมซื้อเยอะนะทำไมมันอยู่ในกระเป๋าทำไมน้อยใบแท้นะอันนี้เลขตัวเดียวสิบใบแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อน นี่ก็สิบใบ
แต่โก้ก็ไม่มีแผ่นไม่ไม่มีแผ่นอะไรวางไว้ในรถนั่งหรือเปล่า
ไม่มี
แผ่นสี่เหลี่ยมอ่ะอืมแล้วมันจะเรียงกันได้เวลาซื้อหวยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อะไร ตัวนี้หนักหนักอยู่สองหางสามหางก็อยู่ในสูตรนี้แหละก็อย่างได้สรุปแล้วอย่างอย่างได้ สิบใบ ใช่ไหม หางละสิบใบ ไม่หางละสิบใบผมคิดว่าผมซื้อชุดสิบใบก็มี อยู่ในกระเป๋านี่แหละเอาโฟขอให้ว่ามันเป็นตัวเลข แต่พร้อมหรือยังพี่น้องพร้อมไหมเอ่ยรัฐบาล
อันนี้ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับจับอย่างนั้นนะนี่นี่รัฐบาลเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะขึ้นตัวนี้ให้ก่อนเด้อ รัฐบาลนะครับประจำงวดวันที่สิบหกธันวาคมเอาตัวฟันก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดู จุดเต็มก่อน ขนาดอยู่ในรถยังให้พี่ให้น้องเห็นก่อนนะครับพี่น้อง เบิ้งนะครับ ในชุดนี้เป็นชุดฟันนะครับจะไม่มีชุดรวยนะครับเพราะว่ามันมีเลขสามตัวแล้วอยู่ในชุดนี้แหละ นะเล่นเลขท้ายเลขสามตัว หรือชุดที่เจาะนะครับเล่นทุกหางอาจารย์เล่นทุกหางเด้อ นะจะจะบอกว่ามันเป็นเลขตัวไหน ที่หาแล้วไม่ได้ <laughs> นะสังเกตนะครับเลขชุดสามตัวและเลขสามตัวว่าเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ดู นะครับนะ จำเลขชุดสามตัวให้ได้ทั้งสามชุดนะครับจำเลขสามตัวให้ได้ทั้งสามชุดอ่ะประมาณนี้ นะ อ่ะใครจำเลขสามตัวได้เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง ตั้งแต่ อืมตั้งแต่ อ๋อยังไม่ได้แชร์ไปเฟซตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวขอแชร์ก่อน เออเดี๋ยวได้ขอแชร์ไปเฟซตัวเองนิดนึงนะ เดี๋ยวขอแชร์นิดนึงอ่ะงวดนี้ก็เลยว่าจะมาเอารางวัลที่หนึ่งนะนะก็เดินเดินหาเลือกให้มันได้ทั้งสามตัวเลยนะครับทุกหางนี่แหละ นะครับนะทุกหางเออบางคนว่าเพิ่งมาขอดูอีกรอบ <laughs> ได้นะครับทุกคนแชร์ไปเฟซตัวเองเนอะเพิ่งจะปล่อยครั้งแรกนะครับเพิ่งจะปล่อยครั้งแรกแต่ลงในกลุ่มตั้งแต่ตีห้าแล้วล่ะกลุ่มไลน์นะ เพื่อให้ทุกคนมั่นใจนายอาจารย์สามารถซื้อที่ศูนย์การค้า กองฉลากไทยเนาะชื่อเต็มเป็นว่าศูนย์การค้า
สลัด
ฉลากไทย นะ สนุกหรอก <laughs> ถือตัวนี้นะครับเอาชุดเต็มเนาะเดี๋ยวเราให้ดูกัน ภายในห้าหางเนี่ยนะครับ ที่เจาะแล้วเนี่ย เล่นทุกตัวนะ แต่ที่หนักก็คือในชุดสามตัวนะครับชุดสามตัว นะทุกคนสังเกตชุดสามตัวมีตัวไหนก็จัดไป นั่นแหละเพราะว่างวดนี้ไม่มีชุดรวยนะครับอันนี้แหละคือชุดรวยชุดฟันนี่แหละ นะครับชุดฟันฟันศูนย์ นะครับและก็หางหนึ่งหางสอง ก็หายากแล้วนะ ในชุดสามตัวแล้วก็ ทั้งสามชุดนี้แหละครับสามชุดของ เลขสามตัวเนี่ยขนาดนี้กองฉลากยังหายากนะครับ บอกให้ฟังสำนีก่อนเนาะเห็นเนาะ เพราะนั้นอย่าแชร์ลงกลุ่มนะครับอย่าแชร์ลงกลุ่มเด้ออันนี้เอามาแบ่งปันไม่มีใครที่จะให้หมดเปลือกแล้วเล่นแล้วก็สามารถ เดี๋ยวจะจับนิดหนึ่งเดี๋ยวจะโชว์โชว์ lottery ให้เดี๋ยว ว่าเราซื้อจริงที่ว่าไหมให้ดูหน่อยเออ จับจับเนียนๆนักหน่อย
เออ
ไม่รู้ว่า lottery ตัวเองเอาไว้ไหนซื้อเยอะนะจริงๆนึกว่าซื้ออย่างละสิบห้าใบ เอาดูหางแรกคืออะไร เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่ง
เอามากี่ชุด
เก้าผมก็ว่า
ชุดเดียวเหรอ
คิดว่าเอามาเยอะอยู่ต้นมันน่าจะเป็นหกแทนไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออ
หกหนึ่งศูนย์
อ่ามันมันหาหลักร้อยไม่ได้นะทุกคน หาหลักร้อยยากเลย นะมันจะอยู่ชุดละเจ็ดแปดร้อยนะครับขนาดอยู่ใน ในที่จำหน่ายเอามันเห็นไหมนี่
ไหน
เห็นไหมนี่ให้หมุนหมุนเออ
เออ
เอาเอา
พี่หมุนมาทางนี้พี่หมุนมาทางนี้เออ
เออ อันนี้นะครับทุกคนอันนี้น่าจะสิบใบแล้วเนี่ย นะครับอันนี้รับรองปิดแน่นอนเด้อทุกคนมันทำไมเห็น
พี่เอานี่ไว้ข้างหลัง
เออ
นี่ นี่เออ
อ๋อเหรอมันบังใช่ไหมเนี่ยเออ อันนี้นะครับปิดแน่นอนคือเลขตัวนี้นะเป็นเลขฝันแล้วก็มันเป็นเลขที่ตรงกับวัน รัฐธรรมนูญนะเป็นเลขฝัน อันนี้คือหางแรกนะดูหางสองก่อนจริงๆก็ซื้อเยอะมันลงใส่กระเป๋าไหนไม่รู้เป็นกระเป๋าไหนมันห้าหกศูนย์ใช่ไหม
ใช่
ห้าหกศูนย์อันนี้ก็ได้ได้ทั้งสามตัวร้อยอยู่ <laughs> ไม่ใช่สามตัวร้อยเออมันได้หลักร้อยนะอันนี้ก็ อ๋อจับผิดป่ะเนี่ย
จะผิด
จับยังไงดูหน่อยมันผิดมุมกล้องเออโอเคจับหน่อย
นี้
เออนะครับ อันนี้เน็ตๆนะครับ มาซื้อรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หางที่สามอะไรนะ เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์แล้วก็
ศูนย์ ศูนย์ศูนย์เก้าไหมอ่ะ
ห้า ศูนย์
ห้าไม่ใช่ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์เนาะ
เออ
ห้าศูนย์นั่นแหละหกห้าศูนย์ใช่ไหม
ศูนย์ห้าศูนย์
เดี๋ยวทำไมเรามีศูนย์ห้าด้วยวะ <laughs> ซื้อกลับเอา ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์ดีที่พี่ให้อ่ะเออแต่พี่เอา
เอ้าทำไมผมซื้อห้าหกศูนย์เป็นตั้งสี่ชุดมีที่โชว์ไปหมดแล้วใช่ไหม
พี่เอาห้าศูนย์มันด้วยอ่ะ
ไม่รู้ละศูนย์
นี่ไงห้าศูนย์หกห้าศูนย์
แต่จริงๆมันก็เดี๋ยวนะเพราะว่าเลข
จริงๆพี่เอาห้าหกศูนย์
จริงๆนะครับหลักศูนย์เนี่ยมันจะอยู่หลักหลักหน่วยทุกหางแล้วก็มาอยู่หลักสิบแค่
ตัวเดียว
ตัวเดียวคือศูนย์เก้านะถูกไหม
ใช่
ก็คือศูนย์เก้าเนี่ยนะครับยังไม่ได้ดูเนาะอันนี้คืออีกครั้งหนึ่งคือศูนย์เก้าทีนี้ถ้าจะเจอเลขชนกับสำนักอื่นก็ไม่รู้เนาะ นะครับประมาณนี้แหละอย่างละสิบใบอย่างอื่นก็มียี่สิบอยู่ เนาะประมาณนี้พี่น้อง นะบิดแน่นอนในสามหางนี้ ก็หายากอยู่ <laughs> หายากมากเลยขนาดนี้กองฉลากแล้วเออ
จบมันล็อก
เห็นแล้วเนาะพี่น้อง ซื้อตามนี่แหละคิดว่า มันฝันไหม <laughs> นอกจากนี้อีกหลายหมื่นเจ็ดแปดหมื่นเจ็ดแปดวันไม่รู้จะไปฝันอีกไหมอันนี้ฝันตั้งแต่หลังไม่ออกคุยกับสารวัตรนั่นแหละน้อยนะว่าเราจะมาฝันเกี่ยวกับด้าน
ยาก
ในหลวงในตรงนี้แต่ว่ามันสิ่งที่ เป็นจิตคืออะไรก็ไม่รู้อยู่สามสามวันตรงๆก็เลยมาคิด
ให้ให้ไปหมุนเนี่ยครับ
แล้วเราพอมาดูไปดูมามันเป็นวัน
พี่ซื้อมาสองชุดเหรอ
เออผมซื้อมาสองชุดศูนย์หกอ่ะ
เอ่อ วันที่สิบวันรัฐธรรมนูญด้วยไม่น่ามันคือถึงหา lottery ไม่ได้เลยเก้าหนึ่งศูนย์ หาได้แต่ในราคา
ตอนสลากบ้านไม่มีเลย
ไม่มีหายาก
เจ็ดแปดร้อยไหมทุกคน
อืม
นะเจ็ดแปดร้อยแล้วนะ
สลากบ้านไม่มีเลย
จริงๆเขาขายส่งอยู่ประมาณห้าห้าร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบนะห้าใบนะ นะครับประมาณนี้พี่น้องลองเอาไปเสี่ยงเบิ้งอธิษฐานดูนะครับเพิ่งจะให้ดูเนาะ ศูนย์เก้าชนหลายสำนักครับก็น่าจะใช่แต่ศูนย์เก้า มันก็ชนหลายก็ไม่รู้ว่าชนสำนักไหนคือเราฟันศูนย์อ่ะอย่างน้อยศูนย์นะครับแต่ มันเด่นเด่นทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะครับนะเด่นและหลักสิบหลักหน่วยนะศูนย์และฟันศูนย์ แต่ถ้าตามตามที่เอาให้ ตัวเจาะนะนะครับไม่ตามตัวเจาะเลยนะคิดว่าไม่ต้องกลับแต่ตามตัวเจาะนั้นนะทุกอย่างไปตามตัวเจาะ นะครับเลขปักหลักทั้งหลักสิบหลักหน่วยซื้อส่วนนี้ ส่วนใบฟ้าเดี๋ยวค่อยว่ากันน่าจะให้สองวันสุดท้ายนี่แหละใบฟ้าก็อยู่นี่มันก็มีตัวเดียวกันนี่แหละอาจจะมี ใบฟ้าจะมีสองหลักเนาะมันก็มีหลักศูนย์อีกหลักหนึ่งก็เป็นหลักหนึ่งก็เลยไม่ขอกล่าวถึงเพราะเราฟันไปแล้วนะทุกคน คือเราฟันตัววิ่งล่างบนล่างถูก คือฟันอ่ะคือโอเคเอาชัวร์ๆไว้ก่อนถ้าไปดูไอ้ที่ สองแง่สองง่ามนะคุณต้องเล่นทุกตัวทั้งบนทั้งล่างนะนะ นะครับก็เลยเอาฟันที่ว่า จะดูสถิติเนาะมันวันพระสุกสองพระนะเนาะมันออก
อืม
มาศูนย์ทุกทุกงวดเลย
ส่วนทุกงวด
ศูนย์ทุกงวดทุกงวดนี้ก็วันพระอีกและยังไม่พอมันเป็นวันรัฐธรรมนูญด้วยนะ
อืม
และดีที่สำคัญเรามาฝันเกี่ยวกับมันพูดไม่ได้เราเจอมัด <laughs> เอาประมาณนี้พี่น้องนะ ถ้าชอบก็ลองไปหาด้วยนะรับรอง น่าจะน่าจะเป็นตัวที่เขาเรียกราคาได้รู้รู้เขาจะรับไปได้หรือเปล่าน่าจะไม่เอาไปขายหรอกเพราะว่าขนาดเราอยู่ในศูนย์ที่จำกัด ศูนย์ที่เขาขายส่งแล้วเนี่ยมันยังเจ็ดแปดร้อยแล้วนะไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะไม่มีคนรับไปหรอกเนาะ ไม่มีคิดว่าหวยชุดน่าจะไม่มีนะครับถ้ามีก็เก็บไว้นิดนึงนะครับ ดูไม่ทันก็แชร์ไปนะครับขอแค่นี้เพราะว่าอยู่บนรถนะจะจะเดินทางแล้วประมาณนี้ทุกคน <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆ